เดี๋ยวทำบ้านใหม่
สวัสดีครับ บ้านใหม่บ้านใหม่ <laughs> ดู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  หัว ทีวีเลื่อนได้ อืม มีตู้เสื้อผ้าเย่ ข้างนอก มีสระว่ายน้ำไหม มีสระว่ายน้ำด้วย อยากแต่งห้องตัวเองเป็นอย่างนี้จังเลยอ่ะ
โอเคแล้วมันไม่มีอะไรเลยแต่ว่า
เพราะว่ามันมันดีกว่าคอนโดปอนะเนี่ย
มันห้องไม่มีอะไรนะห้องเล็กกว่าได้ยังเยอะแต่ทำได้ใหญ่มันดูกว้างกว่าเยอะนะ
ใช่ เหมือนพอมันเท่ากับห้องสตูดิโอ ของ
เล็กกว่าห้องไอ้จัดอีก อืม แต่ทำได้ใหญ่กว่าเยอะ ไอ้หมดแอร์อยู่ไหนวะ ที่นอนก็มี